ก็สวัสดีนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ กลับจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือตอนเมื่อวานนี้ก็ไปส่งรถที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็เดินทางกลับมานะครับ พักที่กรุงเทพคืนหนึ่งแล้วก็เดินทางตอนเช้ามาเอารถที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mazda BT 50 มือเดียวป้ายแดงนะครับ อันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเล่มพร้อมโอนนะครับ ค่างวดคันนี้ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ Mazda Pro BT 50 ราคาอยู่ที่ 305,000 บาทเองนะครับ แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วย เลขไมล์อยู่ที่ 105,000 กิโลนะครับ อันนี้สีเทาด้วย ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยร่องรอยขูดขีดเลย กลับมา แล้วผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนยางยางรั่วนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเองนะครับ ก็ทำเองนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยใส่ล้อกระทะวิ่งไปก่อนนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากจะเป็นเจ้าของ Mazda คันนี้นะครับ ให้โทรหาได้เลยที่นิพนธ์ออโต้คาร์ 098-598-4026 นะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าเครื่องนี้สวยมาก เครื่องดีมากเลยนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีมากเลย เป็น Mazda Pro BT 50 นะครับ เป็นปี 2 รถคันนี้ปี 62 นะครับ ปี 2006 เอ้ย ปี 62 นะครับ ปี 2018 นะครับ จดทะเบียนปี 62 เพิ่งได้ 4 ปีนะครับ คันนี้เพิ่งได้ 4 ปีเองนะครับคือในปี 62 63 64 65 66 นะครับ ตอนนี้ปี 66 นะครับ คันนี้รถปี 62 รถหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ พร้อมนะครับ คันนี้พร้อมมากเลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรหาได้เลยนะครับ ที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ บอกได้เลยเสียงเครื่องยนต์ก็ดังนิ่มมาก เครื่องดีแอร์เย็นมากนะครับ ทุกอย่างนะครับ ดูนะครับ ฟังก์ชันเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ เป็นเบาะคงเบาะแคปนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ภายในถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้นี่ เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ มีกล้องระบบเกียร์ถอยเห็นไหมครับ น่านะครับ เห็นไหมตัวนี้มีฟังก์ชันตัวนี้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะครับ อยู่ใน ของชุดของมันเลยนะครับ ของมาตั้งแต่น่าจะเป็นของโรงงานมาเลยนะครับ อันนี้ นี่นะครับ ก็สวยๆแบบนี้นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 105,000 กิโลนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ นี่สนใจนะครับที่อยาก จะเป็นเจ้าของนะครับ Mazda คันนี้นะครับ บอกได้เลยสีเทานะครับ สวยจริงครับคันนี้สวยจริง แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีการต้องไปเก็บงานบ้างไหมมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บงานก่อนอย่างมันตรงไหนนะครับ มีร่องรอยขูดขีดบ้างตรงไหนนะครับ ก็คอยติดตามกันเดี๋ยววันนี้ เมื่อวันนั้นผมรีวิวไปนะครับ เป็น 4 ประตู แต่ตอนนี้ก็เป็นรีวิวเจ้า Mazda BT50 ใน รูปแบบที่ว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้กลับจากศรีสะเกษมานะครับ เจ้าของเดิมอยู่ศรีสะเกษตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านสารคามนะครับ ก็มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บงานให้นะตัวนี้นิดเดียวเอง ส่วนตัวนี้นะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ค่า 5,000 กว่าบาทเองนะครับ ไม่แพงเลยค่างวดสำหรับลูกค้าที่แค่ดาวแค่ 25,000 จบนะไอ้25,000 จบนะครับ ค่างวด 5,000 กว่าบาทสำหรับมาสด้ามือเดียวป้ายแดงด้วย นะครับ เล่มพร้อมด้วยนะครับ ราคา 350,000 บาทนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ โอนมัดจำก่อนได้ก่อนแน่นอน จองก่อนนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนเนี่ย เอาไปเลยค่างวดอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนค่างวด 5,900 บาทสำหรับคันนี้ แล้วผมจะพาขับดูนะครับว่ารถคันนี้ขับดีจริงไหมนะครับสำหรับลูกค้าสนใจนะครับ ก็โทรหาได้เลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ 098598 นี่ฟังก์ชันเกียร์ถอยด้วยนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไปซื้อนะ อันนี้ปี 2000 ปี 62 นะครับคันนี้ปีไทยก็คือปี 62 นะครับ คันนี้จดทะเบียนเดือนกุมภาปี 62 นะครับ รถปี 2017-18 เลยนะครับ ถ้ารถเพิ่งนี้เพิ่งออกได้แค่ 4 ปีนะครับ ถ้าไปซื้อรีโวหรือวีโก้แชมป์อะไรต่างๆนะครับ ผมบอกได้เลย 400,000 up นะครับ 400,000 up ขึ้นแน่นอน แต่คันนี้ 350,000 บาทเองนะครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้รถใหม่วิ่งงานใช้งานน้อยด้วย 105,000 กิโลเองนะครับ ถ้าลูกค้าเล่นอย่างเล่นแบรนด์ โตโยต้าเหมือนกัน แต่เป็นวีโก้แชมป์อย่างพวกตัวต่ำลูกค้าก็อยู่ที่ 300,000 300,000 ต้นๆนะครับถ้าเป็นตัวสูงก็ 300,000 กลางๆ 300,000 ปลายๆนะครับ ได้แค่ปี 2012 นะครับ 2012 2000 อย่างวีโก้สมาร์ทแคปอย่างเงี้ยลูกค้าเคยได้แค่แบรนด์ ถ้าเป็นแบรนด์โตโยต้ากับอีซูนะครับ ลูกค้าได้ปีต่ำนะครับ ปีต่ำกว่าตัวนี้เยอะมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้ ลูกค้าเล่นแบรนด์รองอย่าง Mazda หรือว่า Ford นะครับ ลูกค้าจะได้ตัวใหม่ ได้รถปีใหม่และรถที่ไม่ได้ช้ำด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นี่นะครับ วันนี้ไปกันเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์กลับบ้านกันเลยนะครับแล้วจะรีวิวให้ดูแบบชัดเจนอีกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็คือนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ตอนนี้ก็ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ก็ถึงบ้านแล้วถ้าใครโอนจองก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้มัดจำไว้ที่นะครับได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-5984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีบริการนะครับพวงมาลัยนิ่งมากบอกได้เลยแอร์แบ็กคู่นะครับเนี่ย นะวันนั้นรีวิว 4 ประตูไปยังไม่ถึงบ้านลูกค้าจองคันนี้ Mazda Pro BT 50 นะครับ 305,000 บาทเองนะครับ ราคานี้เดิมทุกชิ้นการันตีได้น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ฟังก์ชันสวยๆนะครับเนี่ย